English Electric Canberra เครื่องบินทิ้งระเบิดขับไล่โจมตีที่มีชื่อเสียงและเป็นตำนานจากสหราชอาณาจักร ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของประวัติศาสตร์การบินทหารหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินทิ้งระเบิดเจ็ตลำแรกๆของอังกฤษที่เข้าสู่สายการบินประจำการเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องบินที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ถูกใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงการมีบทบาทสำคัญในสงครามหลายสมรภูมิ ตั้งแต่สงครามเย็นไปจนถึงความขัดแย้งในตะวันออกกลาง และในบทบาทการลาดตระเวนตรวจการพิเศษ English Electric Canberra เริ่มต้นโครงการออกแบบในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อกองทัพอากาศอังกฤษหรือ Royal Air Force อาร์ เอ เอฟ ต้องการเครื่องบินทิ้งระเบิดเจ็ตที่สามารถแทนที่ Avro Lancaster และเครื่องบินลูกผสมอย่าง De Havilland Mosquito ที่ยังคงทำงานอยู่ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง จุดเด่นของมันคือความสามารถในการบินด้วยความเร็วสูงที่ระดับความสูงมากพอที่จะหลบเลี่ยงการสกัดกั้นจากเครื่องบินขับไล่ของศัตรู และยังสามารถบรรทุกอาวุธระเบิดได้ในปริมาณมากพอสมควร สิ่งที่ทำให้แคนเบราโดดเด่นตั้งแต่เริ่มต้นคือการที่มันถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูง ลำตัวมีลักษณะทรงกระบอกยาวปีกกางกว้างเครื่องยนต์เจ็ตติดตั้งอยู่ที่โคนปีกทั้งสองด้าน ระบบควบคุมการบินเป็นแบบดั้งเดิม ไม่ซับซ้อนมากทำให้การบำรุงรักษาง่ายและมีความทนทานต่อสภาพการใช้งานสูง ขณะที่เครื่องยนต์ที่เลือกใช้คือ Rolls-Royce Avon ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เจ็ตที่มีแรงขับเพียงพอและเชื่อถือได้ ในการขึ้นบินครั้งแรกเมื่อปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แคนเบราได้แสดงศักยภาพอย่างเหนือชั้นความเร็วสูงสุดสามารถทำได้เกือบ เก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากในยุคนั้นและยังสามารถขึ้นบินได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีจากปืนต่อสู้อากาศยานแบบดั้งเดิม และในหลายครั้งยังบินสูงเกินกว่าที่เครื่องบินขับไล่ของศัตรูจะตามไปถึง หนึ่งในความสำเร็จสำคัญของ English Electric Canberra คือการที่มันได้รับเลือกจากสหรัฐอเมริกาให้ผลิตภายใต้สิทธิการใช้งาน โดยบริษัทมาตินในชื่อ บี ห้าสิบเจ็ด Canberra นี่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกานำเข้าหรือผลิตเครื่องบินทหารของอังกฤษเพื่อใช้งานเอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ในบทบาทของเครื่องบินขับไล่โจมตีแคนเบราถูกปรับแต่งให้สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระเบิดธรรมดาระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็กจรวดอากาศสู่พื้นหรือแม้กระทั่งตอร์ปิโดสำหรับโจมตีเรือศัตรู ขึ้นอยู่กับภารกิจและความต้องการทางยุทธวิธี เครื่องบินลำนี้จึงมีบทบาททั้งในการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของฝ่ายตรงข้าม การสนับสนุนทางอากาศในสมรภูมิและแม้กระทั่งการลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ด้วยกล้องความละเอียดสูง หลายสมรภูมิที่แคนเบราได้เข้าร่วมเช่นในสงครามเกาหลีแม้จะไม่ถูกใช้โดยอังกฤษโดยตรงในแนวหน้า แต่เวอร์ชัน บี ห้าสิบเจ็ด ของสหรัฐอเมริกาก็ถูกใช้ในการโจมตีภาคพื้นดินอย่างกว้างขวาง ต่อมาในสงครามเวียดนามแคนเบรามีบทบาทสำคัญทั้งในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และกองทัพอากาศออสเตรเลียโดยเฉพาะในการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ และการบินกลางคืนที่ต้องใช้ความแม่นยำสูง แคนเบอร์รายังมีบทบาทสำคัญในวิกฤตการณ์ซูเอซปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เมื่อกองกำลังอังกฤษฝรั่งเศสและอิสราเอลเปิดปฏิบัติการทางทหารในอียิปต์เพื่อตอบโต้การยึดครองสุเอซของประธานาธิบดีนัสเซอร์ เครื่องบินแคนเบอร์ราของอังกฤษได้ถูกส่งเข้าโจมตีสนามบินและเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ทำให้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของมันในสงครามความขัดแย้งระดับภูมิภาค ในสงครามเย็นแคนเบอร์รายังถูกใช้โดยกองทัพอากาศอินเดียและปากีสถาน โดยเฉพาะในสงครามอินโดปากีสถาน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งแคนเบอร์ราของอินเดียทำการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนปากีสถานและประสบความสำเร็จในการทำลายสนามบินและฐานทัพหลายแห่ง ขณะเดียวกันก็สูญเสียเครื่องบินไปจำนวนหนึ่งจากการถูกสกัดกั้นโดยเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยกว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้แคนเบอร์ราอยู่ในประจำการได้ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีคือความยืดหยุ่นและการดัดแปลงให้เข้ากับภารกิจใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องแม้เมื่อเข้าสู่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเริ่มมีเครื่องบินทิ้งระเบิดเจเนเรชันใหม่ที่มีความเร็วเหนือเสียง เช่น อฟโรวูลกันหรือมิราจ ไอ วี แต่แคนเบอร์ราก็ยังคงถูกใช้ในบทบาทรองและงานพิเศษ เช่นการลาดตระเวนถ่ายภาพทางอากาศการตรวจสอบสิ่งแวดล้อมและการวิจัยทางอากาศยาน ในอังกฤษเองแคนเบอร์รารุ่น พี อาร์ ศูนย์จุดเก้า ที่ดัดแปลงสำหรับการถ่ายภาพทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์ ยังคงใช้งานจนถึงปี สองพันหก ซึ่งถือว่ายาวนานมากสำหรับเครื่องบินเจ็ตที่ออกแบบตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และในกองทัพอากาศอินเดียแคนเบอร์รายังคงอยู่ในประจำการถึงปี สองพันเจ็ด ก่อนที่จะปลดประจำการออกไปอย่างเป็นทางการ หากมองจากแง่มุมขององค์การออกแบบ English Electric Canberra ถือเป็นตัวอย่างคลาสสิกขององค์การผสมผสานความเรียบง่ายเข้ากับประสิทธิภาพสูง โครงสร้างลำตัวไม่ซับซ้อนมากแต่แข็งแรงพอที่จะรับแรงกดอากาศในระดับความสูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร ได้ห้องนักบินสามารถบรรจุได้ตั้งแต่ สองถึงสาม นายขึ้นอยู่กับรุ่นโดยตำแหน่งนักบินและเจ้าหน้าที่นำทางหรือเจ้าหน้าที่อาวุธถูกออกแบบให้นั่งในตำแหน่งที่สามารถประสานงานกันได้สะดวก การบรรทุกอาวุธของแคนเบอร์ราอยู่ที่ประมาณ หกพัน ปอนด์หรือราว สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจทิ้งระเบิดขนาดกลาง แม้จะไม่มากเท่าเครื่องบินทิ้งระเบิดหนัก แต่เมื่อผนวกกับความเร็วและความสูงในการบิน จึงทำให้ศัตรูรับมือได้ยาก อีกสิ่งที่น่าสนใจคือแคนเบอร์ราเป็นหนึ่งในเครื่องบินยุคแรกๆที่แสดงให้โลกเห็นถึงความสำคัญของความสูงในการรอดพ้นจากการป้องกันทางอากาศ ก่อนที่เทคโนโลยีเรดาร์และขีปนาวุธพื้นสู่อากาศจะพัฒนาขึ้นมาก เครื่องบินสามารถบินสูงจนหลุดพ้นจากการตรวจจับหรือการยิงตอบโต้ของฝ่ายตรงข้ามได้ นี่จึงเป็นกลยุทธ์สำคัญของอังกฤษและพันธมิตรในยุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แม้ในเวลาต่อมาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เช่นขีปนาวุธ เอส เอ สอง ของสหภาพโซเวียตจะทำให้ความได้เปรียบเรื่องความสูงเริ่มลดลง แต่แคนเบอร์ราก็ยังสามารถปรับตัวด้วยการใช้เทคนิคการบินต่ำระดับทะเล เพื่อเล็ดลอดเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอเนกประสงค์ในการปฏิบัติการ English Electric Canberra ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตและสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศของอังกฤษในยุคหลังสงครามโลก มันถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรหลายแห่ง เช่นออสเตรเลีย อินเดีย ปากีสถาน แอฟริกาใต้ อาร์เจนตินา เปรู ชิลี และอีกหลายประเทศทั่วโลก แต่ละประเทศต่างนำแคนเบราไปปรับใช้ในแบบที่เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ของตนเอง หากย้อนกลับไปมองแคนเบราในฐานะ Fighter Bomber หรือเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิด มันแสดงให้เห็นถึงการเป็นเครื่องบินเจ็ตยุคแรกที่สามารถทำภารกิจได้ทั้งสองด้านในลำเดียว คือทั้งการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ และการสนับสนุนการรบในสมรภูมิ ซึ่งสิ่งนี้กลายเป็นต้นแบบแนวคิดสำหรับเครื่องบินโจมตีสมัยใหม่ที่ตามมา English Electric Canberra อาจไม่ได้มีชื่อเสียงในสายตาสาธารณชนเท่า Spitfire หรือ Lancaster แต่สำหรับนักประวัติศาสตร์การบินและผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์แล้ว Canberra คือเครื่องบินที่เปลี่ยนเกมของสงครามอากาศในยุคสงครามเย็น ความยืดหยุ่นความน่าเชื่อถือและความสามารถในการปรับตัวต่อสถานการณ์ใหม่ๆทำให้มันยังคงถูกกล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่เส้นทางกว่า ห้าสิบ ปีของแคนเบราเราจะเห็นเรื่องราวของเครื่องบินที่สร้างขึ้นมาในยุคที่โลกยังบอบช้ำจากสงครามโลก แต่กลับสามารถยืนหยัดปรับเปลี่ยนและปฏิบัติหน้าที่ในหลายบทบาทได้อย่างน่าทึ่ง จนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตที่รับใช้ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร และนี่คือ English Electric Canberra ตำนานเครื่องบินขับไล่โจมตีทิ้งระเบิดที่ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของอังกฤษ แต่ยังเป็นบทเรียนที่แสดงให้โลกเห็นว่า เครื่องบินที่ถูกออกแบบด้วยความเรียบง่ายและความสามารถในการดัดแปลง สามารถกลายเป็นตำนานที่อยู่เหนือกาลเวลาได้จริงๆ